สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวัดดังเมืองอ่างทองเขียนยันไล่น้ำท่วมเมื่อวันที่สี่ตุลาคมหกสี่มีรายงานว่าที่วัดดังอ่างทองจุดวัดระดับน้ำซึ่งเขียนด้วยปากกาเมจิสีน้ำเงินพร้อมยันและอักษรคำว่ารอดปลอดภัยซึ่งถูกเขียนอยู่บริเวณเสาผนังคอนกรีตริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นจุดที่ระดับน้ำสูงกว่าพื้นถึง หนึ่งจุดห้า เมตรโดยทางพระชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองอ่างทองตั้งแนวกระสอบทรายป้องกันน้ำไว้แต่ยังมีน้ำไหลทะลุผนังคอนกรีตหลายจุดและบริเวณดังกล่าวเป็นจุดเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นพื้นที่ท้ายตลาดอ่างทองซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจจุดที่ต่ำและเป็นโค้งน้ำทำให้น้ำมีความแรงเป็นพิเศษพระมหากิจจากิจเสวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเปิดเผยว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันโดยเฉพาะบริเวณนี้ทุกคืนชาวบ้านจะมาช่วยกันกรอกกระสอบทรายเพื่อกันน้ำและพระมหาสมหวังญาณสัมปันโนเจ้าอาวาสก็จะเฝ้าระวังระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยการเขียนระดับน้ำไว้เพื่อเป็นจุดสังเกตนอกจากนี้ยังเขียนยันและอักษรคำว่ารอดปลอดภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านที่ต่อสู้กับระดับน้ำโดยหากน้ำไม่สูงไปกว่านี้และชาวบ้านและหน่วยเทศบาลเมืองอ่างทองยังคงช่วยเหลือกันทั้งหมดก็จะรอดปลอดภัยขณะที่สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอ่างทองยังคงวิกฤตหลังเขื่อนเจ้าพระยายังคงระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรองรับมวลน้ำเหนือโดยล่าสุดระบายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองเพิ่มสูงขึ้นจนแตะระดับวิกฤต เก้าจุดสองเก้า เมตรต่อระดับน้ำทะเลกลางซึ่งต้องเฝ้าระวังพื้นที่เศรษฐกิจเช่นตัวเมืองอ่างทองและตลาดป่าโมกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยพื้นที่จังหวัดอ่างทองมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมไปแล้ว สี่ อำเภอคือตำบลโพธิ์ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองตำบลบางปลากดตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกตำบลบางจากอำเภอวิเศษชัยชาญและล่าสุดตำบลจระเข้ร้องอำเภอชัยโยอย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกพื้นที่ด้วยนะครับขอให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ